สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพาไปดูโฮมออฟฟิศแห่งหนึ่งนะครับ อยู่ในหมู่บ้านณุศาศิริ วงแหวนพระราม9 โฮมออฟฟิศแห่งนี้นะครับ มีพื้นที่ทั้งหมด 103 ตารางวานะครับ สูงทั้งหมด 4 ชั้น มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 1,200 ตารางเมตรนะครับ ถือว่าใหญ่มากๆเลย สามารถจอดรถในตึกได้ทั้งหมด 6 คันนะครับ คราวนี้ผมจะพาไปดูภายใน เริ่มจากทางด้านขวามือก่อนนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นห้องรับแขกและ ประชาสัมพันธ์นะครับ ส่วนภายในตึกแห่งนี้นะครับ ก็จะมีลิฟต์ภายในตึกด้วยนะครับ คราวนี้เราไปดูทางฝั่งซ้ายมือกันบ้างนะครับ ฝั่งซ้ายมือนี้เราก็จะเจอกับห้องทำงานส่วนตัว หลังจากที่เราขึ้นบันไดมานะครับ เรามาดูบริเวณชั้น2กันบ้างนะครับ ช่วงแรกนี่ก็จะเป็นโซนนั่งเล่นกันนะครับ พักผ่อนตามอัธยาศัย ถ้าเราเดินตรงต่อไปนะครับ เราก็จะเจอกับห้องประชุม ถ้าเราขึ้นบันไดแล้วเราเลี้ยวขวานะครับ เราจะเจอกับสระว่ายน้ำขนาด 3.5 เมตร คูณ 6.8 เมตรนะครับ ถ้าเราเดินตรงเข้ามา เราก็จะเจอกับแผนกประชาสัมพันธ์นะครับ ถ้าเราเดินผ่าน ฝ่ายประชาสัมพันธ์นะครับ เราก็จะเจอกับห้องน้ำ ชั้นล่าง และถ้าเราเลี้ยวซ้ายตรงแผนกประชาสัมพันธ์นะครับ เราก็จะเจอกับห้องทำงาน ซึ่งตรงนี้สามารถวางโต๊ะทำงานได้เพียบเลยนะครับ และถ้าผ่านตรงไปต่อไปนะครับ เราก็เจอกับห้องผู้บริหาร ภายในห้องผู้บริหารก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ คราวนี้ผมจะพาไปดูบริเวณชั้น 3 กันนะครับ ที่ชั้น 3 เนี่ยนะครับ ก็จะมีห้องนอนหรือห้องทำงานส่วนตัว ซึ่งว่าแล้วแต่ตัดแปลงนะครับ ตรงนั้นอีกห้องหนึ่ง ในห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวเหมือนกันนะครับ ส่วนทางด้านอีกฟากหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นห้องทำงานนะครับ ตรงนี้วางโต๊ะได้เยอะมากเลยนะครับ ถ้าเราผ่านห้องทำงานห้องนี้ไปนะครับ เราก็จะเจออีกห้องหนึ่งนะครับ ซึ่งก็วางโต๊ะทำงานได้เยอะเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีระเบียงเล็กๆอยู่ด้านขวามือนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือนี่จะมีระเบียงใหญ่นะครับ ในส่วนระเบียงส่วนนี้นะครับ จะเป็นระเบียงค่อนข้างใหญ่มากเลยนะครับ เอาไว้เป็นมุมพักผ่อนนะครับ ตั้งโต๊ะนะครับ เพื่อที่จะจิบกาแฟ นะครับ หรือเอาไว้นั่งเล่นชิลๆก็ได้นะครับ ถ้าเราตรงผ่านห้องนี้นะครับ เราก็เจอกับห้องผู้บริหาร ห้องผู้บริหารนี้ก็จะคล้ายๆกับที่ชั้น 2 นะครับ ก็จะมีห้องน้ำในตัวเหมือนกันนะครับ ชักโครกที่ใช้นะครับ ในออฟฟิศนี้จะเป็นชักโครกอัตโนมัติทั้งหมดนะครับ คราวนี้ผมจะพาไปดูบริเวณชั้น 4 กันนะครับ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ ถ้าเราเดินตรงไปเนี่ย เราจะเจอกับห้องน้ำ ถ้าเราไม่ได้เลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็เดินตรงไป เราจะเจอกับห้องทำงานของผู้บริหารอีกห้องหนึ่งนะครับ ตรงหน้าห้องผู้บริหารก็จะเป็นโซนของห้องทำงานนะครับ ถ้าเราเดินผ่านโซนนี้นะครับ เราก็จะเจอโซนของห้องทำงานขนาดใหญ่อีกห้องหนึ่งนะครับ และถ้าเราเดินผ่านโซนนี้ไปนะครับ เราก็จะเจอกับห้องนอน ตรงนี้เขาตั้งใจทำเป็นห้องนอนเลยนะครับ ซึ่งห้องนอนนี้ใหญ่มากๆเลยนะครับ ภายในห้องนอนนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวเหมือนกับชั้น2และชั้น3อีกเช่นกันนะครับ คราวนี้เราจะไปดูชั้นดาดฟ้ากันนะครับ ชั้นดาดฟ้าที่นี่นะครับทำไว้สวยงามมากเลยนะครับ วิวก็ดี ลองสังเกตดูนะครับ เพราะนี่คือดาดฟ้าชั้น4พื้นที่เห็นนั่นก็คือเป็นหญ้าเทียมนะครับ ถ้ามองไกลๆนะครับ เราจะเห็นทางด่วนบูรพาวิถีนะครับ ในบริเวณดาดฟ้านี่นะครับ สามารถจัดงานเลี้ยงสังสรรค์กันได้เลยนะครับ ที่นี่ใกล้กับวงแหวนรอบนอกด่านทับช้างนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องอาหารการกินก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะที่นี่มีทั้งตลาดและก็ห้างสรรพสินค้าและหลายห้างอยู่ในบริเวณเดียวกันนะครับ ถ้าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อตามเบอร์ที่เห็นด้านบนได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ของเรา รบกวนช่วยกดไลค์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดซับใหม่ๆของเราในคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ